สวัสดีครับผม เดินทางมาฮอดโดมเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินทางมาถึงโดมเป็นที่เรียบร้อย ครับ บรรยากาศอาณาจักรสาวน้อย ครับ เอาไปใช้บ้านนี่นี่ครับผมบ้านอันนี้บ่เบาตุ้ยบ่ตุ้ยนั่น
การสิมาลุยงานครับ
บ่ลุยงาน
ครับเพราะว่าป่วยอยู่สี่มื้อบ่สบาย
เอาป่วยก็เป็นติ
คนนี่คนนี่
บ่โอ้ยเนาะ
สอนผู้ออกงานเนาะ
สอนยัง เอาคือจังยังยังยังนี่
อาจจะกินข้าวสักสามร้อยนะ
โอ้
สอนผู้ออกงานเนาะ
แต่นี่ก็เอาตัวบ่รอดอยู่
ผมเพิ่งฟื้นครับเป็นไข้บัดนี้
เต้
ครับมันงานกับมันจ่อมากครับ
ครับ
ยังบ่ทันพอไงยังบ่ทันได้พ่อ
อ่า
อ่ะ
ใกล้แล้วละ
ลูกสาวมาลูกสาวมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พ่อพ่อลูกสาวมา
อ่ะ
ลูกสาวมา
นี่
โอ้เจ้าก็ดีแท้ผมจื้อรถได้เลยสวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
ใช่
น้องหมิวลูกสาวหมิว
อ๋อ
ลูกสาวจะป่วยเด้
พี่ทางไหน
นั่งหมิวป่วยนะไม่ได้ป่วยเลยบัดนี้ฮะฮะก็นั่นกัน
อ้าว เจ้
เจ้าเจ้าผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เจ้าต้องเจ้าผู้เฒ่าพอเจ้าเจ้าเจ้าผู้เฒ่าต้องไปกำลังใจลูกนะ
เออ แมน
เจ้าผู้เฒ่าต้องไปกำลังใจหลานนะพอเจ้าผู้เฒ่าเจ้าต้องแบบ
ครับ ครับ
เป็นอย่างคือสีนะ
เออเอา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 ให้สบายใจอ่ามึงอย่าเถ่ากับกูกันแล้วกัน
เอาซื้อมาผมขอโทษสัตว์
เออคือสิว่าเท่าไอ้น้อนี่น้อ
ไอ้น้องพี่น้อง
นั่น
แม่แมวโม่มาแล้วบ่โม่มาแล้วเอาละบาทลูกไปแม่ที่เขาบ่โอ้โอ้มีแก้ไหมครับเอาที่ฝนตกนี่ก็ฟ้ามากเด้จังหวะบอกสบายสั่งแท้น้องมันใครมันโม่มาหรือตัวเนี่ยปาดเนี่ยเพราะไหนเนี่ยเพราะเนี่ย
ท่อนี่เหรอท่อเห็นนี่เหรอนี่
เดี๋ยวถาม
ซ้ำนี่เหรอซ้ำเห็นนี่เหรอนี่
เพราะไหนนี่พ่อหลอดแล้วสิเหมาหมดเลย
เมาเลยดีกว่าเสียมาเสร็จกันเดี๋ยวมามังหันได้นี่
เดี๋ยวจังว่ากันฝนมาตกค่ำมาเนี่ย
ไปรับมาแต่เสไปรับมาแต่เส
ไปเอากระสินธุ์พุ่นละแต่ว่ามันมันเอาหลายบ่ได้มันแพงแฮงแต่โมเอิด
กาฬสินธุ์อยู่ไสอยู่ตลาดหมูโม่น่ะบ่ยังตะ
นึกถึงแสดงว่าแพงเติบแล้วนี่
มันออกจากไอ้ปากทางเขื่อนไปเด้เนาะแม่นบ่
เจ้าสิมาขายถึงบ่ได้ได้นี่
ครับบางเทียครับไปเอาสวนไปเอาสวนไว้
เออ อันนี้ไปออกอยู่ร้านบ่นี่
อันนี้ผมสั่งน้ำเขาไว้ผมว่ามันไว้ใจ
เพิ่นไปเอาอยู่เซเว่นเพิ่นสั่งเซเว่นไว้แล้วเออเพิ่นสั่งเงินบ่ได้เพิ่นไปรับอยู่เซเว่นอันบ้านแพงเขานี่แหละ
เซเว่นก็มี
คิว
อ่าอันนี้
แต่ว่ามีด
เจ้าหัวบอกโม่พันธุ์ใดนี่
อันตอร์ปิโด
บ่แม่น
พันไหน
เอาน้ำนะ
หลายหน่วยพันพันหลายหน่วย
พันหลายหน่วย
คันคันคันซื้อพันหนึ่งนี่จะได้หลายนะ
ไปไป
บ่ละ
ไปพอไป
บ่ละ
โอ้ยเดี๋ยวบอกได้ว่าโอ้โหว่าเขายกเลิกจากของนอนในรถระบาดว่าสิลงไปนอนบัตรเจ้าภาพนอนนั่นหน้างานนะ
ว่าสั่นล่ะ
ว่าแล้ว
เลี้ยวหาหม่องนอนอยู่
เดี๋ยวจะว่ากันฝนตกห้ามฝนตกฝนตก
กำลังสิลุกกูไป เขาว่าเจ้าสิไปไสไปสั่น
ไปว่าที่ว่าทายน้องหมิวนี่แหละครับไปเป็นตากฝน ไปเป็นห่วงตากฝนไง
เขาพี่เขาพี่เขาพี่ใกล้กว่า
เอาไปหาทายทั้งหมดแล้ว
โอ้ยฝนแม่ กูหนีฝนมากูก็ยังมาพ้อฝนอยู่นอนอยู่เนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
โอ้ผู้ใดไปร่ำไปรวยมากใครเนาะ
ฮะ
เฮ้ยมันนั่นคือหัวสั่นๆว่า จะได้กินลาบมัน
โอเคโอเคเพลง
บ่คือ
บ่คือถือฝนมาบ้า
ถือฝน เงา
ถือฝนจะได้จะได้ยกเลิกบ่
โอ้ย ยี่ ยี่สิบเก้าสามสิบ เรียบร้อยเลย ติงก็บ่ได้ มีแต่ฝนมือซ้อนไปฮอดแล้วก็ว่ากำลังมาที่ลงหาหม่องนอน
เออ
เดี๋ยวลงไปน้ำจันพันอยู่ <laughs> ว้าย จะสิลงไปยังเขายกเลิกหรอวะนะ
เอสตะวันโจโพดลงเข้ามาที่สามสิบไปเข้าบ้าน
อ่าที่แรกว่าจะเขาสามสิบแหละ
มายกเลิกงานที่จะเกียรติ
โอ้ย งานสีเกตงานบุรีรัมย์มือแรงนี่มือแรงนี่บุรีรัมย์ปกติแล้ว
ผมก็กำลังสิพากันซ้อมคอนเสิร์ตล่ำ
เออ ใส่ดนตรีแล้วไปอยู่นี่
อัน ก่อนล่ำบ่ครับ
เออ
นี่เรากำลังไปสิพาไล่ซ้อมจาก ซ้อมก่อนล่ำจากจาก แต่ว่าคอนเสิร์ตผมก็ซ้อมทุกมืออยู่
ครับ
ซ้อมบ่ายซ้อมแรงอยู่
โอ้คนแน่นอนเราคอนเสิร์ตนะ รอแต่ว่านักร้องสิเก่งขึ้นนักดนตรีบ่ท่านแหละ
อ่ะจริงเหรอมีแต่คนเก่งเด็กน้อยรุ่นเขาหัวเร็ว
เก่งเด็กน้อยวัยรุ่นซุมื้อยอมรับเขาอีหลีเก่ง
ความจำเขาเร็ว
เออ ความจำเขาเก่ง
แต่ว่าเสียอย่างเดียวนักดนตรีมีแต่ผู้เฒ่านี่ที่
โอ้ย
โอ้ยยังมาเขาซ้ำพวกนั้น
เออบ่บ่เท่าเท่าวงหนึ่งแน่เนอน
วงสองกันครับปีนี้เครื่องเป่า
เอาสิวงวงหนึ่งผู้ใดเฒ่าเอา
พวกนึงนี่เด็กไอ้ครับสิงกับอ้วน
โอ้ยปลาสวัสดิ์ ปลาสวัสดิ์เจ็ดสิบหรอ
ใครไปยังคมมามาเนาะปีนี้
วันก็ได้หาสิบกว่าหรอ
เออ
กินกันสี่สิบกว่าหรอ พี่มาผู้เดียว
บ่ สี่สิบบ่ทันเฒ่าเด้ สี่สิบนี่กำลัง
เมื่อย่างใส่หาแล้วดิ
นี่ละ
ไอ้หาหกปีแล้วด้วย
เกณฑ์นี่ละเกณฑ์ เกณฑ์นี่ละเกณฑ์คู่ละนี่
หาสิบ
นักดนตรีระดับคู่ละนั่น
เล่นแล้วว่าเป็นหน้าเหี่ยวด้วยมาโดนกันไปว่ากันเป็นหน้าเหี่ยวโดนไป นักดนตรี อันนี้จากวงไงมากไปอยู่วงใหม่เป็นหน้าเหี่ยกันโดนแล้วก็ เรียนถามเมือง ว้ายหลายปีแล้วครับ
โอ้ยตกอีกแล้วฝน
นอนรักแก่ หลังต้องพักเอาน้ำใจที่ยุคใจไปเรียนในพวกมัน ใจเรื่องอะไรอยู่ใจแต่ว่าเราทรงงาน มึงคิดว่าเราทายจากตัวนึงมาตัวนึงส่งจากตัวตัวตัว
เออละ
มันส่งแบบจากกันนี่ได้เออ
เอาโทรศัพท์อันนี้ไทยไทยเราต้อง
โอ้ห้อง ผักกระเจ้า
ที่ไกลเขาไปเสร็จแล้วไปแล้วเนาะเรียกพวกพี่น้องเขาเรียกเขาเอารถเขาไปไทยเอาก้อนเอา ไอ้ เดี๋ยวเราเอาเราเดี๋ยวเรา ก็โดนเรียนตาย เลยก่อนรับรู้เป้าแล้ว
โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โทษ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 
สี่คือมิเตอร์ สี่คือมิเตอร์
รอดจวด เตรียมซ่อม
สู้สู้ใส่
เกิดเข้าไปช่วงนี้ก็พอได้แล้ววงเขาก็จะเปิดเข้าไปเกี่ยวสอบเขาเออวงเปิดไปแล้ว วงเปิดไปแล้วงานระหว่างเออไปช่วย
ว่าไปรถบันเพียง
เมื่อบ่ายสอง
ประมาณบ่ายๆนี่แหละ เจ้าสิไปไหน
ผมกลับก่อน
กลับอุดร
เลื่อนเสียเลื่อนไปส่งกับเขา
เออ
นี่ส่งปากข้างเพี้ยนขึ้นรถขายผลซุ้มเขาขอนแก่น
บ้านอยู่ไสบ้านอยู่อุดร
แม่
บ้านเดียวกันก็ผมไปแล้ว
ถ้าข่อยกับชินข่อยจะมาข่อยสิเมื่อมื้ออื่นอยู่เลย เดี๋ยวข่อยติดเดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาหาดอกหาอันนี้
บ่ายสองแล้วมันเลย
ตัวนี้เบิดแล้ว
รถยังเบิดอ่ะ รถไปจากไหน
มาจากไอ้ขอนแก่นโกสุม มันที่นี่รอบรอบสุดท้ายมาขอนแก่นหา
รถมันบ่หลายได้ซุมื้อนี่
รถเป็นใกล้สองรถไป เดี๋ยวปีรถปีครับ
ทางบ้านข่อยแห้งขันแต่เว้นใบายล่ะเขาบ่มีรถเข้าบ้านรถ อู้คือหยังเนี่ย
เย็ด เย็ดเอารถเอาไงบ้าง
บรรยากาศครับ ฝนตกโอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ก่อนครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ